สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PAIYANYAI channel TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงนะครับ เป็นเพลงของน้องชายนะครับ คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเป็นศิลปินให้ผม reaction เพลงมาประมาณ สามสี่ เพลงแล้วนะครับ เพลงนี้เพลง Game Over นะครับ Backteria นะครับไปดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ไปเลย Game Over นอนอยู่เถียงนา
มัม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 ฮะผู้ชายจับไปกับผู้บ่าวได้พุ่นสินะพุ่นขอยเห็นอยู่แคมทางพุ่น
เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ยซึ้งเลยอะ คือ ผู้สาวมีผู้บ่าวอื่นไปกับผู้บ่าวอื่น
เริ่มจากคำว่าฮัก เริ่มจากคำว่าเป็นแฟนกัน แล้วก็เริ่มที่จะผูกพัน หลังจากนั้นก็เรื่องของใจ คบกันมาหลายปีจนวันนี้ที่เจ้าเปลี่ยนใจ เจ้าปันใจไปให้คนใหม่ ทิ่มอ้ายไว้เสียใจวันนี้เสียจังได กับความหักสองเฮาเอามาอย่าปล่อยให้ค้างคาแบบนี้มันทนบ่ไหว เกมเฮาโอเวอร์แล้วเด้อเมื่อเจอว่าเจ้ามีคนใหม่ทิ่มอ้ายไว้ ให้เสียใจผู้เดียวบ่นี้ เกมเฮาโอเวอร์แล้วบ่มีแววว่าฮักเฮา
นั่งกินน้ำเปล่ากันอยู่ข้างสีระน้ำ
สิมาคืนด นับต่อจากนี้ ทางไผทางมัน คงบ่มีทางแล้วที่หักเฮาสิกลับ มาคือเก่า เรื่องของสองเฮาคงบ่มีทาง
โอ้ขึ้นมาจากน้ำ
บ่มีทางเจ้าสิเปลี่ยนใจ เมื่อมีคนใหม่ที่เจ้าต้องการ ปล่อยให้อ้ายทนทรมาน กับเกมที่มันโอเวอร์
ดูเป็นป่าเขานะแต่ว่าถนนก็ดูแบบเออเป็นทางลาดยางดีด้วยนะ นึกว่าจะฆ่าตัวตาย
สิเฮ็ดจังใด กับความฮักสองเฮา เว้ามา อย่าปล่อยให้ค้างคาแบบนี้มันทนบ่ไหว เกมเฮาโอเวอร์แล้วเด้อเมื่อเจอว่าเจ้ามีคนใหม่ทิ่มอ้ายไว้ ให้เสียใจผู้เดียวบ่นี้ เกมเฮาโอเวอร์แล้วบ่มีแววว่าฮักเฮาสิมาคืนดี นับต่อจากนี้ ทางไผทางมัน ความฮักเฮาต่อจากนี้ คงเป็นเกมโอเวอร์
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง Game Over ของ Backteria นะครับ โอเคคือเนื้อหาเพลงผมว่าดีนะนะครับ แล้วก็การแสดงมิวสิกวิดีโอก็โอเคเลยนะครับแต่ว่าภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าใช้มือถือในการที่จะถ่ายทำนะครับก็ให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนาเพลงต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาให้พี่ชมด้วยนะ โอเคชอบก็กดไลค์ติดตามศิลปินแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับสบายดีสวัสดีครับ